พระธรรมแมทธิวบทที่แปดข้อที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ นะคะ การทรงรักษาคนผีเข้าที่แดนกาดารานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อพระองค์ทรงข้ามฟากไปถึงแดน กาดารา หรือว่าบางฉบับเรียกว่าเกราซานะคะ แล้ว มีคนถูกผีสิงสองคนออกมาจากอุโมงค์ฝังศพมาพบพระองค์ เขาทั้งสองดูน่ากลัวมาก จนไม่มีใครกล้าเดินผ่านไปทางนั้น พวกเขาตะโกนว่า ท่านผู้เป็นพระบุตรของพระเจ้าท่านจะมายุ่งกับเราทำไม จะมาทรมานเราก่อนเวลาหรือ ห่างจากที่นั่นออกไปมีฝูงสุกร เอ่อ มีสุกรฝูงใหญ่กำลังหากินอยู่ ผีเหล่านั้นอ้อนวอนพระองค์ว่า ถ้าท่านขับเราออกก็ขอให้เราเข้าไปอยู่ในสุกรนั้นเถิด พระองค์จึงตรัสกับผีเหล่านั้นว่าจงไป ผีเหล่านั้นก็ออกไปสิงอยู่ในสุกร ดูสิ สุกรทั้งฝูงก็วิ่งกระโดดจากหน้าผาชันลงไปในทะเลและจมน้ำตายหมด พวกคนเลี้ยงสุกรต่างก็หนีเข้าไปในเมืองและเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดกับสิ่งที่เกิดขึ้น กับคนที่มีผีสิงสองคนนั้น นี่แน่ คนทั้งเมืองพากันออกมาหาพระพระเยซู เมื่อพบพระองค์แล้วพวกเขาจึงอ้อนวอนขอให้พระองค์เสด็จไปเสียจากเขตแดนของพวกเขา เอเมน นะคะ เหตุการณ์นี้พี่น้องนะคะ ประเด็นสำคัญ ในตอนนี้ก็คือว่านะคะ พระเยซูนะคะ เห็นความสำคัญของชายสองคนนี้นะคะ แต่ประชาชนกลับเห็นว่าหมูสำคัญกว่า นะคะ คำถามว่า พระเยซูเนี่ย เป็นผู้ที่สั่งหรือว่าใช้ให้ผีเหล่านั้นไปเข้าที่หมูเหล่านี้ไหมคะ คำตอบก็คือไม่ใช่นะคะ พระองค์ไม่ได้เป็นคนสั่ง พระองค์แค่บอกว่าจงไป ผีมันก็เข้าไปที่สุกรเอง แล้วก็พาสุกรตกหน้าผาตายหมดเลย แต่ทั้งหมดนะคะ ยังอยู่ในแผนการของพระเจ้า ชี้ให้เห็นว่านะคะ พระเยซูสนใจแล้วก็ห่วงใยสองคนนี้ นะคะ ถ้าเราดูบริบทของเรื่องนะคะ เราจะยิ่งเห็นความน่าประทับใจมากกว่านี้อีกก็คือว่าพระเยซูนะคะ ให้สาวกลงเรือข้ามฟาก ใช่ไหมคะ จากบทที่แล้วที่เราเรียนตอนที่พระเยซูทรงห้ามพายุ พระองค์ทรงรู้ล่วงหน้าแล้วว่าพระองค์จะมาเจอสองคนนี้ที่สังคมรังเกียจ คนในเมืองบอกว่าสองคนเนี้ยไร้ค่ายิ่งกว่าหมูสิ ปล่อยให้มันตายไปเลย ยังดีกว่าปล่อยให้หมูฉันตาย แต่พระเยซูนะคะ ให้สาวกฝ่าพายุมาทั้งคืนเพื่อมาหาสองคนนี้ แล้วสังเกตนะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆ พอมาหาสองคนนี้เสร็จปุ๊บ อ่ะ ขับผีออกเสร็จปั๊บ พระองค์ก็กลับเลย สาวกตอนนั้นก็คงจะงงนะคะ ว่าโอ้โห พระอาจารย์ พาเราฝ่าพายุมาเกือบตายอะเมื่อคืน มาหาสองคนนี้ขับผีเสร็จไปไปเลยอะนะคะ สองคนนี้นะคะ สายตาของชาวโลกแถวเมืองแถวนั้นน่ะของมนุษย์อ่ะบอกว่ามีค่าน้อยกว่าหมูนะคะแต่ในสายพระเนตรของพระเจ้าเขามีคุณค่า นะเขามีคุณค่ายิ่งในสายพระเนตรของพระเยซู พี่น้องคะ เช่นเดียวกันณปัจจุบันนี้ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร คนคนนั้นจะดูน่ารังเกียจถูกสังคมรังเกียจสักเพียงใด แต่เขามีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้า นะคะ ไม่ว่าท่านจะเป็นใครก็แล้วแต่เมื่อท่านเข้ามาหาพระองค์พี่น้องท่านไม่ต้องรู้สึกว่าท่านเป็นผู้ที่ต่ำต้อยเป็นผู้ที่ไม่มีคุณค่าไร้ค่าอีกต่อไป เพราะท่านมีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าพระเยซูนะคะตายเพื่อไถ่บาปให้กับท่านเพื่อที่ท่านจะไม่ต้องตกนรกบึงไฟนะคะ ในเรื่องนี้มีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ ที่กาดาราหรือว่าอีกฉบับหนึ่งเรียกว่าเกราซานะคะ เป็นยังเป็นพื้นดินยังเป็นเขตดินแดนของอิสราเอลอยู่นะคะซึ่งในพระคัมภีร์เก่าเนี่ยนะคะหมูเนี่ยเป็นสัตว์ที่สกปรกนะคะ พื้นที่ก็เป็นพื้นที่อิสราเอลเป็นพื้นที่ที่เป็นที่พระเจ้าเลือกไว้นะคะพวกเขาก็รู้ทั้งรู้ว่าหมูเป็นสัตว์สกปรกและพระเจ้าก็สั่งห้ามว่ากินหมู นะคะมีบอกไว้ในพระคัมภีร์เก่านะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าว่าไปแล้วเนี่ย ไม่ควรกินก็ไม่ควรจะเลี้ยงด้วยนะคะแต่นะคะแต่พวกเขายังบังอาจนะคะเอาหมูมาเลี้ยงในดินแดนอิสราเอลซึ่งเป็นดินแดนของพระเจ้า พูดอีกมุมหนึ่งก็คือนะคะหมูพวกนี้ที่ตายก็สมควรแล้วนะคะผู้เลี้ยงหมูขาดทุนก็สมควรแล้วเพราะว่าบังอาจมากเลยนะคะเอาหมูมาเลี้ยงในดินแดนอิสราเอลนะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือเราทานได้นะคะเพราะว่าพระเยซูมาไถ่เราแล้วเราจึงไม่ต้องตกอยู่ใต้ บัญญัติเราอยู่ในพระคุณด้วยความรอดด้วยความเชื่อนะคะ เพราะฉะนั้นเรากินหมูได้นะคะตอนนี้บางคนอาจจะงงโอ้ไม่ต้องกินหมูใช่ไหมคะอะไรเงี้ย <laughs> นะพูดให้พูดให้เข้าใจเนาะแต่ว่าในยุคนั้นคือมีสั่งไว้ว่าห้ามทานนะคะ ถ้าเราอ่านแค่ผ่านๆเนี่ยเราอาจจะสงสารคนเลี้ยงหมูก็ได้นะแบบโอ้โหน่าสงสารเขาเลยแบบเสียหมูไปเป็นพันตัวเลยแบบโอ้ทำไงดีเนี่ยโอ้ยพระเยซูสงสารเขาไหมเนี่ยอะไรเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเราศึกษาลึกๆเบื้องหลังจริงๆเห็นไหมคะเราจะเข้าใจว่าอืมนะเขาก็ฝ่าฝืนกฎเองอ่ะก็ไปเลี้ยงหมูซะงั้นอ่ะพระเจ้าสั่งว่าอย่ากินหมูเขาก็เลี้ยงเลยนะเพราะว่าขายให้ชาวต่างชาติได้กำไรดีนี่ค่ะก็เลยโดนซะเลยนะคะแต่สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดในเรื่องนี้ก็คือนะคะพระองค์นำสาวกฝ่าพายุมาทั้งคืนเกือบจะจมน้ำตายกันแล้วนะคะเพื่อมาเจอสองคนนี้พอเจอเสร็จรักษาขับผีหายแล้วนะคะพระองค์ก็กลับเลย นะคะซึ่งสองคนนี้เป็นคนที่ไร้ค่าในเมืองนั้น ส่วนคนในเมืองนะคะเมื่อเห็นเหตุการณ์นี้แทนที่จะกลับใจเมื่อเห็นหมูตายเนี่ยแทนที่จะกลับใจว่าเนี่ยตัวเองได้ละเมิดกฎของพระเจ้าเอาหมูมาเลี้ยงในดินแดนอิสราเอล เพราะว่าเห็นแก่เงินเพราะว่าได้กำไรเยอะแต่กลับเชิญพระเยซูบอกโอ้พระองค์เจ้าค่ะพระองค์ไปที่อื่นเถอะพระองค์เจ้าค่ะนะคะเพราะว่ากลัวเสียผลประโยชน์เชิญพระเยซูออกจากเมืองนะคะเหมือนใครหลายๆคนที่มาเชื่อพระเจ้าแล้วแต่ยังกลับไปทำบาปทำตามเนื้อหนัง นะคะ พอถูกพระเจ้าตีสอนเพื่อให้กลับใจให้เลิกทำบาปแต่กลับยิ่งวิ่งหนีห่างจากพระเจ้าเพราะว่ากลัวว่าถ้ามาใกล้พระเจ้ามากขึ้นจะไม่สามารถทำบาปได้อีก และจะเสียผลประโยชน์ของตัวเองเขาไม่ยอมพระเจ้าเขาไม่ยอมละทิ้งสิ่งอื่นเหล่านั้นที่บำรุงเนื้อหนังของเขาให้มีความสุขกายสบายใจแต่เขาเลือกที่จะทิ้งพระเจ้าดีกว่า เขาบอกว่าทำตามอำเภอใจเนี่ยมันดีกว่าที่จะมาติดตามพระเจ้าก็เลยวิ่งหนีไปซะเลยแบบนี้ก็มี นะคะต่อให้เขาเชื่อพระเจ้าก็จริงนะคะพระเยซูตายไถ่บาปให้เขาก็จริงแต่ถ้าเขาวิ่งหนีพระเจ้านะคะเขาก็ไม่รอดเพราะเขาไม่ได้กลับใจจริงๆผู้ที่กลับใจจริงๆเท่านั้นถึงจะได้รับความรอด นะคะผู้ที่กลับใจจริงๆรู้ว่าตัวเองเป็นคนบาปนะคะแล้วก็กลับใจมาหาพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะช่วยจะค่อยๆเปลี่ยนเราให้เราสามารถเลิกทำความบาปนั้นได้ นะคะแต่ว่าถ้าเขาไม่ได้ปรารถนาที่จะเลิกแสดงว่าเขาไม่ได้กลับใจจริงๆ ผู้นั้นก็ไม่รอดนะคะพี่น้องนะคะเพราะว่า หลักการของการประกาศข่าวประเสริฐก็คือ ต้องกลับใจใหม่เพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้าได้เข้ามาถึงแล้วได้มาถึงแล้วนะคะถ้าเขาไม่กลับใจ นะคะเขาแต่เขาเชื่อพระเจ้าเพราะว่าเกรงกลัวบาปเกรงกลัวผลของบาปเกรงกลัวนรกบึงไฟนะคะหรือแม้แต่บาง ที่สอนอีกว่าไม่เป็นไรทำบาปได้ตามสบายใจเลยพระเจ้ามีพระคุณ ยิ่งทำบาปเยอะพระคุณยิ่งเยอะอันนี้ก็ผิดหนักเข้าไปอีกนะคะไม่ใช่เลยพี่น้องนะคะไม่ใช่ผู้ที่มาหาพระเจ้าต้องกลับใจความบาปบางอย่างนะคะเราอาจจะยังเลิกไม่ได้ตอนนี้แต่เมื่อเรามีหัวใจอยากจะเลิกบอกขอพระเจ้าช่วยเลยแล้วพระเจ้าจะช่วยเรา แต่ที่นี่คนที่นี่ ไม่กลับใจไงพี่น้องเขาไม่ได้อยากกลับใจจริงๆแม้เขาจะรู้ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าแม้เขาจะรู้เขาจะเห็นการอัศจรรย์พระเจ้าทำการอัศจรรย์พระเยซูทำการอัศจรรย์นะคะรักษาคนป่วยคนง่อยเดินได้คนตายแล้วฟื้นอย่างเงี้ยนะคะ แต่เขาไม่ได้อยากกลับใจจริงๆเพราะเขากลัวเสียผลประโยชน์ นะคะพระคัมภีร์บอกอีกว่าผู้ที่รักโลกก็เป็นศัตรูกับพระเจ้า นะคะระบบของโลกเนื้อหนังเนี่ยนะคะ ไปกับระบบของพระเจ้าไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องละทิ้งพี่น้องนะคะเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ช่วยเราได้เอเมนไหมคะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ